สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 15 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ก็ไม่เข้าเลย ทั้งแยกนอยแล้วก็ทั้งเม็ดเดียวนะไม่เข้าเลยทุกคน เมื่อวานนี้จบเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะก็มาแก้มือใหม่แล้วกันนะ แก้มือใหม่แล้วกันเนาะเมื่อวานนี้ก็เข้าแต่นอย อะไรนอยกาซาดนะแค่นอยเดียวนะ กาซาดออกอะไรออก9อะไร 9อะไร94 94หรือ9หรือว่า95นี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าแค่นอยเดียวนะ ฮานอยพิเศษก็จะไม่เข้าเลยเนาะ หวยฮานอย แรกนะครับฮานอยกาซาดวันนี้ก็จะเป็น1นะ1กับ2นะครับ1กับ2นะครับก็จะมี17 17 18 19 27 28แล้วก็29ตัวกันนะครับ16 26 10แล้วก็20นะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี17 18 19แล้วก็28สำหรับฮานอยแรกฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปก็มาดูฮานอย ที่2นะครับเป็นฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ เด่นวันนี้นะครับก็จะเป็น1กับ2 1กับ2นะครับก็จะมี15 10 15 10 13 25 20แล้วก็23นะครับตัวกัน14 24 18นะ28นี้ออกไปแล้วเอาเป็น18แล้วก็26แล้วกันนะ เมื่อวานนี้ออก1628วันนี้เอา18แล้วก็26ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวนี้นะครับก็จะมี15 10 13แล้วก็25นะครับผม หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ปกตินะครับผม ฮานอยปกตินะครับวันนี้ก็จะเป็น1กับ2วันนี้ได้1กับ2นะครับ15 10 17 25 20แล้วก็27นะครับ19 29 14นะครับแล้วก็18เอา1แล้วกันนะตัวเน้น ตัวเน้นก็จะมี15 10 17แล้วก็25นะครับผม หวยฮานอยหวยฮานอยปกตินะครับก็ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นะครับผม นอย V นะครับเหมือนกันเลยนะ วันนี้มี1กับ2มาแน่นอนวันนี้15 16 18 25 26แล้วก็28นะครับตัวกัน19 29 10นะครับแล้วก็17แล้วกันเนาะ นี่ที่1นี่แหละ1แน่นอน1แน่นอน15 เดือน 10 68ขอให้มี1มานะ15 16 18แล้วก็2 2 2 2 2 5แล้วกัน15 16 18แล้วก็25นะครับ สำหรับหวยฮานอยนะครับผมสูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปมาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้1 2มี5กับ8นะทุกคน5กับ8เมื่อวานนี้ก็8ก็มา3นอยเลย ผมคิดว่าต้องเหลือ8มานะ เอา128แล้วกันนะ128นะครับ นะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนะนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข1เลข2แล้วก็เลข8ได้เลย ถ้าจะเอามาจับคู่กันเองนะผมคิดว่าน่าจะเป็น18นะ18 28ไม่น่าจะมานะ28ไม่น่าจะมาเป็น18นี่แหละ นะถ้าจะเอามาจับคู่กันเองนะ12ก็ไม่น่าจะมา12ไม่น่าจะมา18ก็ไม่น่าจะมาถ้า12ไม่น่าจะมา28ไม่น่าจะมาเอาเป็น18แล้วกันนะ3น้อยนะ เลขหางเดียวลองเอาไปจับดูนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ